ครับ ผมก็ได้มาทดสอบอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ ผมก็เติมน้ำมันเต็มถังใช้น้ำมัน E20 นะครับ แต่ช่วงแรกผมจะไม่ได้อัดคลิปไว้ ตอนเติมน้ำมันให้เต็มถัง แต่ว่าถังเนี้ยตอนเนี้ยที่ผมคลิปเนี้ยมันวิ่งไปแล้ว 427 กิโลใช่ไหมครับ ก็ก่อน 100 กิโลแรกเนี่ย 150 โลแรกเนี่ยผมใช้งานขึ้นทางด่วนปกติในกรุงเทพไม่ได้ใช้งานรถติด ก็ใช้ความเร็วมา 90-100 นะครับ ก็หลังจากนั้น ผมก็ได้วิ่งทางไกลจากกรุงเทพมาโคราช เสร็จแล้วก็วิ่งไปนู่นไปนี่นะครับ ไม่ได้วิ่งรถติด ก็ขับใช้งานปกติในโคราชนะครับ ก็ไปนู่นไปนี่บางครั้ง แต่ก็ควบคุมความเร็วประมาณ 90-100 นะครับ บางครั้งก็ 110 ถนนโล่งแป๊บเดียวก็ 110 90 100 110 บ้างอะไรประมาณนี้ครับ ครับ นี่ผมก็ได้เดินทางด้วย กลับกรุงเทพ แล้วนะครับ ก็เดินทางกลับมาจากโคราชนะครับ ได้ทำธุระเสร็จก็เดินทางกลับกรุงเทพ ก็ใช้ความเร็วประมาณ 90 ถึง 110 บ้างนะครับ ก็เฉลี่ยก็อยู่ประมาณ 95 101 ประมาณนี้ครับ ก็ ผมก็ได้ใช้งานปกติบ้าง นะครับ ก็ขับสบายๆไม่รีบนะครับ ก็ขับ ควบคุมความเร็ว ควบคุมรอบ นะครับ ครับ อันนี้ผมก็ได้วิ่งมาถึงกรุงเทพแล้วนะครับ ก็วิ่งไปแล้ว 720 กิโลนะครับ จนไฟโชว์เลยนะครับ ครับ ผมก็ได้เติมน้ำมันกลับเข้าไปให้เต็มถัง ได้ 1,370 บาท อัดเต็มสุดนะครับ ราคาน้ำมันก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ใช้น้ำมันประมาณ E10 นะครับ ใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์ E10 ประมาณที่ไหนเรา ก็ผมก็ได้อัดเต็มสุดได้ 36.74 ลิตรนะครับ ระยะทางก็วิ่งไป 720.3 กิโล ผมก็คำนวณออกมาแล้วได้ประมาณ 19.6 กิโลเมตรต่อลิตร ก็ถือว่าโอเคประหยัดอยู่นะครับ ก็ตกกิโลเมตรละบาท 90 สตางค์นะครับ โอเค ผมก็ได้มาแชร์ อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ต้องขอบคุณที่เข้ามาดูด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสใหม่ รถรุ่นไหนผมก็จะมา ทดสอบต่อนะครับ ก็จะมาทำคลิปลงต่อนะครับ สวัสดีครับ